GLC สี่สิบสาม Coupe AMG นะคะ รุ่นนี้จะพิเศษยังไงนะคะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ สามพัน ซีซี วี หก ค่ะ เป็นตัวเครื่องฝาแดงนะคะ แรงม้ากำลังสูงสุดนะคะ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ จะเป็นตัว bi-turbo ค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตัวออปชันนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่ง AMG นะคะ ล้อแม็ก AMG ค่ะ Keyless Go ค่ะ แล้วก็หลังคาซันรูฟนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปดจนสิบเก้า ค่ะ เจ้าของลำดับเดียวค่ะ เลขไมล์จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นค่ะ รถของเรานะคะ ผ่านการตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการนะคะ และมีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปี สามหมื่น กิโลค่ะ สามารถเข้าศูนย์เบนซ์ได้ทั่วประเทศค่ะ ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ ประหยัดกว่าออกป้ายแดงไปเกือบครึ่งเลยค่ะ เหลือเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ หรือจะผ่อนแบบบอลลูนก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาสอบถามพลอยได้เลยนะคะ